สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าเป้ Yonex นะครับนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น Pro Series นะครับแต่ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับตัวนี้ไป X กับ Zip YKK ด้วยนะครับตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับนะฮะกระเป๋า Yonex เนี่ยเป็นอะไรที่ปลอมอันดับต้นๆของ Yonex เลยนะครับบางทีปลอมเนี่ย Official ไม่มีของแท้ไม่มีแต่ของปลอมเนี่ยออกแบบเองไป X กับการ์ตูนไป X กับนู่นนี่นะครับมีนะครับเยอะแยะเลยออกแบบเอง <laughs> นะครับนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับนะฮะเวลาซื้อนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับจะมีสะพายหลังนะครับสะพายไหล่แล้วก็ตัวเป้นะครับนะฮะวัสดุเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากนะครับนะฮะบางทีเนี่ยใครเห็นกระเป๋าสีขาวแล้วกลัวละนะครับเพราะว่ากระเป๋าสีขาวมันเปื้อนง่ายนะครับไปตั้งตรงนู้นตรงนี้ก็เปื้อนแล้วนะครับแต่ตัวนี้วัสดุเป็น PU เราสามารถใช้ผ้านะครับชุบน้ำยาความสะอาดนะครับเราเช็ดได้เลยนะไม่ต้องไปซักนะครับนะฮะนี่ นะฮะกระเป๋าทำความสะอาดง่ายนะครับนะแล้วตัวนี้นะครับสวยด้วยนะสีเนี้ยนะครับดูลายซิ่งนะครับนะฮะนี่นะครับผมรีวิวสีเขียวมากอกไปแล้วนะวันนี้เอาสีขาวมารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็นสายรัดหน้าอกนะครับเวลาเรา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหรือว่าบางคนเนี่ยชื่นชอบในการใช้เป้นะครับนะฮะสัมภาระไม่เยอะเนี่ยนะครับนะฮะตัวนี้ก็ดีมากเลยเพิ่มความกระชับนะฮะ อย่างที่บอกครับใครขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช้ตัวนี้ล็อกนะครับมันจะได้กระชับนะครับนะฮะนี่ นะเราสายใหญ่นะครับนะไม่เมื่อยไหล่ด้วยนะครับตรงนี้นะครับบุหนาเลยนะครับบุหนานะครับแต่ผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่แบคทีเรียนะไม่อมเหงื่อนะครับไม่ส่งกลิ่นนะครับนะเราเห็นได้บางทีเนี่ยเป้เนี่ย บางทีเนี่ยกลิ่นอับนะครับเพราะว่าเวลาหลังเราเปียกๆเหงื่อเนี่ยเราสะพายกระเป๋ากลับบ้านเนี่ยนะครับมันก็จะโดนเหงื่อเรานะครับนะทำให้เกิดกลิ่นอับได้นะครับแต่ผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่แบคทีเรียนะครับนะฮะทำให้ช่วยลดกลิ่นอับนะครับ นะฮะ ใครที่กระเป๋าเป้ทรงเนี้ยนะใครที่ขี่มอไซค์หรือชอบใช้เป้เนี่ยครับผมว่ามันกระชับที่หลังดีนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นมือหิ้วนะครับหูหิ้ว นะครับตัวนี้เขาจะโค้งรับหลังเราเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยก็ทรงกระเป๋าเขาก็จะโค้งพอดีนะครับตัวนี้ใช้เก็บรองเท้านะครับนะฮะ แต่จุนะเห็นใบแค่เนี้ยจุนะครับเนี่ยหัวซิปเขาจะใหญ่นะตัวนี้เป็น limited นะฮะก็ไป X กับ CYKK ด้วยนะครับนะฮะก็จะมี ตัว สะพายหลังสะพายไหล่เนี่ยไปมีฟอยล์กันร้อนนะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นเป้นะครับตัวนี้จะไม่มีฟอยล์กันร้อนนะครับเนี่ยเราช่องซิปรูดง่ายมากนะเราซิปอันใหญ่ด้วยนะครับนะฮะด้านในตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้าล่มนะครับนะฮะก็จะไม่ค่อยเปื้อนนะครับนะฮะ เรามาดูตรงหูจับมือจับเนี่ยจับสบายนะครับได้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะนี่ก็จะมีช่องเล็กๆนะครับเอาไว้เก็บของเก็บคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ช่องใส่รองเท้าก็ใหญ่นะครับนะฮะในวัสดุนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับใครที่ใช้สีขาวไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยนะครับนะฮะใช้ผ้าทำความสะอาดเช็ดได้เลยนะครับเนี่ยจุนะครับผมใส่กล่องรองเท้าทั้งกล่องเลยนะครับนะก็ใส่เสื้อผ้าเนี่ยได้ 5-6 ชุดเลยนะแล้วก็รองเท้ากางเกงถุงเท้าเนี่ยใส่ไปในนี้ได้เลยนะครับจุมากนะครับนะแล้วเวลาจับขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับสบายมือนะครับนะฮะ นะครับปกติเป้ทั่วไปเขาก็จะไม่มีจับแบบทรงนอนแบบนี้นะแต่รุ่นนี้เป็น จับแบบนอนได้ตั้งได้นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะไว้เก็บของนะครับเก็บของ นะ ก็ช่องเยอะนะช่องเยอะเลยนะครับนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้ช่องใส่ไม้แบตนะตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับนะฮะก็เก็บนู่นนี่นั่นนะครับใครจะเก็บอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ นะฮะนี่นะเห็นไหมเขาจะเป็นช่องส่วนช่องเก็บไม้แบตเขาจะมีหูเชือกแบบนี้ให้ด้วยนะครับนะฮะเวลาเรารูดก็ ไม่ต้องไปจับหัวซิปก็ได้ใช้มือดึงตรงเชือกนี้ได้เลยนะครับนะฮะ ผมก็จะรูดลำบากหน่อยนะเพราะว่าใช้มือเดียวอีกมือนึงต้องถือกล้องนะครับนะฮะนี่นะครับช่องใส่ไม้แบตก็จะมี ที่เก็บด้ามแบตนะครับเก็บด้ามไม้แบตนี่ นะครับก็จะเป็นซิปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น PU เหมือนกันนะครับทำความสะอาดง่ายเหมือนกันนะครับนะฮะ ช่องใส่ไม้แบตเนี่ยสำหรับเป้ใบนี้นะผมว่าใส่ประมาณ 3-4 ไม้กำลังพอดี 5 ไม้ก็จะเริ่มแน่นแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกไม้ให้ด้วยนะเนี่ยนะครับนะฮะ5ไม้เริ่มแน่นแล้วแต่สำหรับใครที่มี 3-4 ไม้นะครับนะไม่ต้องการพกสัมภาระเยอะนะครับนะหรือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับนะฮะเก่าตัวเนี้ยกระชับมากนะครับกระชับกับหลังเรามากนะครับผมชอบลายตรงนี้นะกระเป๋ารุ่นเนี้ย นะครับนะเพราะฉะนั้น Yonex ที่ทำกระเป๋าเป็น limited เนี่ยนะครับ Yonex เนี่ยไม่เคยทำที่มีฟอยล์กันร้อนนะของญี่ปุ่นนะครับนะเพิ่งจะมาทำรุ่น limited ตัวเนี้ยนะครับนะแต่ตัวเป้เนี่ยไม่มีนะครับนะแล้วเป็นวัสดุ PU คุ้มมากนะผมว่าเพิ่มเงินจากเป้ธรรมดาเนี่ยมาเป็นตัวเนี้ยผมว่าคุ้มและทนด้วยนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับนะฮะส่วนใครสนใจของแท้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับนะฮะสวยมากนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับกระเป๋าเป้รุ่น Pro Series Limited Edition PX กับซิป YKK ของแท้ของญี่ปุ่นแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ